ก็จะเป็นวัดรอบใหญ่ A1 นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นตัดต่อแยกนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูการทำงานกันครับ ไฟพีคตั้งได้ทั้งเขียวและแดงนะครับ อ่า อันนี้มันจะเป็นแบบต่อแยกนะครับ ถ้าใครหารุ่นลิงก์กล่องอยู่ A1 ไม่มีนะครับ ของก๊อปไม่มีนะครับ ไม่ต้องตามหานะครับ ถ้าอยากลิงก์กล่องก็จะเป็นรุ่น สองสี่แปด นะครับ อันนี้เข็มขึ้นนิ่งขึ้นตรงนะครับ ใครจะใส่รถรุ่นอะไรก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ครบชุดนี่ยังรอเลยครับ A1 มาใหม่นะครับ ถ้าใครซื้อไปแล้วเล่นไม่เป็นนะครับ ก็บอกนะครับ เดี๋ยวผมบอกวิธีการเล่นให้นะครับผม อันนี้ก็ดูความสวยงามกันไปครับ
Oh my God!